ดีครับท่านผู้ชม เรามาใจเบ็ดเฮานะครับผมเบ็ดขวดเฮา เป็นลายครับนี่ โอ้อันนี้เหยื่อหุ้มอย่างเก่านะครับ ไปหลังต่อไปแล้วครับผมเดี๋ยวเก่งปี้มาเก็บนะครับ เอาละไว้นี่ก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ปี้มาปั่น ไปดูหลังต่อไปเลย ปึ๊บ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  นี่หลังนี่ ดึงขวดไปหมดแล้วครับผม มาชมกันฮะ โอ้ท่านผู้ชม ไปเก็บขออนุญาตก่อนนะครับผมโอ้ดึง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 ไปโอ้โห อึ๊บโอ้ยขอตั้งกล้องก่อนนะครับผม นี่ฮะเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย หลังตะเจ้านะครับ โอ้ โอ้เข้าพื้นบะหินครับท่านผู้ชม โอ้ ได้กับตัวครับ โอ้ ตัวใหญ่นะเว้ย โอ้ มาแล้วครับผม โอ้ ตัวน้อยเดียวครับเนี่ย เอาเบ็ดเข้าไปในปลาโค โอ้นึกว่าตัวใหญ่ ตัวนิดเดียวนะครับ แต่ก็ ออกวับ <laughs> โดนยิงไหมแจ๊บ นี่ครับผมได้ไปเย็นหน่อย โอเคครับผมไปหลังต่อไปเลยหมานสองตัวแล้วครับ ได้งมมากกว่านะ อ๋องมมาลูกดอกไหมอ่ะ ไปครับผมไปหลังต่อไปเลย